เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ
เฮ้ย <laughs>
เออซีดเลย
เนาะ
<laughs> ตื่นเต้นออกอีเวนต์มากกว่าค่ะ
ค่ะ
คือเอ่มเรื่องงานแต่งอาจจะยังยังแบบ
แป๊บเดียวนะก้อยอย่าชะล่าใจ
ยัง
ค่ะ
เออคือก็ยังมีความชิลสูงมาก
มันแป๊บเดียวพี่ก้อย อืม
แล้วก็เราก็ค่อยๆทำกันไป เพราะตอนแรกเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เออ ยังมีเวลาอีก
ค่ะ
อีกค่อนข้างเยอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่า
แล้ว
จริงๆตอนนี้ก็ไม่เยอะละ
ค่ะ
ค่ะ
มันล่าสุดไปลองชุดมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยกับ
ลองชุดมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
พี่หมูเป็นไงบ้างคะวันนั้น
ก็เป็นการเจอครั้งแรกค่ะกับพี่หมูไปคุยเรื่องของไอเดียว่าเอ้ยเราอยากจะใส่ชุดแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็พี่หมูก็ให้ลอง
ค่ะ
fitting ดูว่าเออเราเหมาะกับ
ตรงไหน
ทรงไหนแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เท่าที่คุยนี่น่าจะประมาณกี่ชุดได้คะสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
งานแต่งของเรา
อืมน่าจะน่าจะประมาณสี่ถึงห้าชุดไม่เกินนี้ค่ะ
เยอะนะ
อืม
ใช่
เป็นของพี่หมู
<chuckles>
ค่ะ
ทั้งหมดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะจะ
กระจายกันไป
เป็นเป็นไทยดีไซเนอร์ทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่า
อ่า
แต่ละชุดก็คือจะอยู่ในช่วงเวลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนเช้ามีพิธีสงฆ์มีพิธีรับไหว้แล้วก็มีมีชุดสำหรับเจอพี่ๆด้วยนี
เนอะ
อืม
่อะไรอย่างงี้ใช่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 ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ชุดในพิธีแค่นี้ค่ะ
อย่างวันนั้นได้ลองสวมแล้วเป็นไงบ้างคะแบบ feel ความเป็นเจ้าสาวของเรามาไหมคะ
รู้สึกเออรู้สึกยังไงบ้าง
ยังยังยังมันก็แปลกๆเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยแต่งงาน <laughs> อะไรเงี้ยมันก็คือไม่เคยคิดว่าเอ้ยตัวเองจะสามารถใส่ชุดที่แบบว่าฟูฟ่องแบบนี้ได้ไม่เคยเห็นตัวเองในในภาพแบบนี้มาก่อนเราก็ส่องกระจกแล้วก็ก็ตกใจก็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 รู้สึกว่าเออ
อืมอืม
ตื่นเต้นเนาะ
ก็ตื่นเต้นค่ะคือถ้าไม่ได้ลองชุดเนี่ยก็จะแบบก็ยังชิวๆอยู่แต่พอใส่ชุดขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยมันมันใกล้เรานี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วในส่วนของพี่ตูนเองได้ได้ไปลองบ้างหรือยังคะ
แล้ว ต้องไปลองด้วยกันไหมพี่ตูน
ใช่
ค่ะก็ก็มีไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีชุดฝั่งของเจ้าบ่าวผู้ชายแล้วก็ก็ไปด้วยกันค่ะ
อืม
ชุดชุดชุดของพี่ตูนน่าจะอันนี้หน่อยใช่ไหม
ของ
เอออยากให้พี่ๆลองดูอันเนี้ยค่ะใช่ชุดพี่ตูนก็ก็จริงๆก็ผู้ชายไม่ยากเท่าผู้หญิงอยู่แล้วแต่จริงๆก็มันมันก็จะมีรายละเอียดที่คงจะเป็นภาพที่คนไม่เคยเห็นทั้งก้อยและพี่ตูนนะคะ
กางเกง ค่ะ
ก้อยก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ได้ถามพี่ตูนไหมคะแบบอย่างชุดที่เราลองอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคไหมพี่ตูนว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม ก็เขาก็เขาก็ชอบนะคะใช่เขาเห็นแล้วเขาก็โอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อันนี้ก็คือเขาเขาก็มีส่วนในการเลือกกับเราไปเลือกด้วยกันอย่างเงี้ย
เลือกช่วยช่วยเราเลือกด้วย
ค่ะคืออันไหนที่ถ้าพี่ตูนไปได้พี่ตูนก็จะไป แต่บางทีเราเราไปคุยรายละเอียด detail ครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้ไป แต่ในวันที่เรามีการ
อืม
fitting หรืออะไรเงี้ยก็ก็จะชวนไปด้วย
อืม
หรือว่าเรามีเก็บไว้เซอร์ไพรส์พี่ตูนแบบไม่เห็นชุดนี้ชุดนี้มีไหม
อืมยังไม่ได้เออคือก็ไม่ได้ไม่ไม่เชิงเซอร์ไพรส์ค่ะคือเขาจะรู้แหละว่าก้อยจะใส่แบบไหนบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะเอ่อแต่ละชุดเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์มี
อืม
character ของดีไซเนอร์ของแต่ละท่านแต่ละท่านซึ่งอันเนี้ยตัวก้อยก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเหมือนกับเราเรา
ค่ะ
มันเป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งอะค่ะที่พอเราให้พี่ๆดีไซเนอร์ที่เรารักแล้วเขาออกแบบมาให้เราเรารู้แหละว่ามันจะออกมาประมาณนี้แต่สุดท้าย ผ้ามันจะเป็นแบบไหนลายปักมันจะเป็นแบบไหนอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นว่าสำเร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม กับของพี่ตูนนี่คือเราเป็นคนจัดการให้หรือว่ายังไงฮะหรือว่าเขาจะ
ช่วยกันค่ะช่วยกันก็คือเหมือนแบบก็พี่ตูนเขาก็จะแบบเอ๊ะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอจะรู้จักพี่ๆในวงการแฟชั่นหรือว่าพี่ๆดีไซเนอร์ก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ในส่วนของการเตรียมงานตอนนี้มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าน่า
แนะนำ
พร้อมแล้ว
น่าน่ากังวลที่สุดไหมหรือมี
พร้อมแล้วอ่า
เออ
ส่วนไหนที่ยังแบบ ยังดูห่างไกลกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ขาดอะไรยังไงไหมอืม
แขกเกิดไม่ครบ่
เอ อตอนนี้การ์ดยังผลิตอยู่เลยค่ะ
เออ
<laughs> ตอนนี้การ์ดผลิตอยู่ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการรวบรวมจำนวนของแขกอะค่ะแล้วก็ก้อยกับพี่ตูนเองก็คงจะต้องมีการเดินเดินเดินสายไป
ค่ะ
อือหือ
เรียนเชิญแขกผู้ใหญ่ด้วยตัวเองเนี่ย
แขกเยอะมาก
แขกเท่าไหร่ยังไงคะ
แขกเยอะมากเห็น
ตอนนี้ก็กำลังกำลังดูจำนวนกันอยู่อะค่ะใช่ใช่ให้เหมาะกับพื้นที่แล้วก็เราก็คำนึงเรื่องของ
อ่าอืม
เรื่องของสถานการณ์ด้วยอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบแน่นเกินไปแล้วก็เราอยากให้ทุกคนมาเรารู้สึกสบายตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่
กับทีมงานล่ะคะหลายคนจะเอ๊ะจะเป็นร็อกเกอร์ไหม
อืม ทีมงานเนาะ
ล็อกไหม
หรือจะเป็น
เออหรือยัง
หรือว่าสาย
หรือจะเป็นดิสนีย์อะไรอย่างงี้
ไง
วิสหรือจะสายกีฬาดี
หรือวิ่ง เอออะไร
<laughs> ยังไงดีคะ
หนูควรบอกไหมคะ
คุณ
เออ
เหรอคะ
บอกจ้าเดี๋ยวพี่เตรียมตัวเต็มชุด
มีคิดไว้ไหมคะ
อ๋อพี่พี่ไม่อยากเซอร์ไพรส์วันงานเหรอคะ
อ๋อต้องเตรียม
เผื่อไปต้องเตรียม
อ๋อต้องเตรียมตัว
ตัว
ชุดพี่ก้อยต้องเตรียมชุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือธีมนี้จะเป็นธีมที่พี่ตูนเขาเลือกอะค่ะเป็นธีมสวนสนุก
อ๋อ
เออ
ใช่ค่ะก็
ก็ตามที่เขา
เออ
แต่งตัวเหมือนไปเที่ยวสวนสนุกกันได้เลย
เออ
อ่า
หมวกเหมิกมินิมงมินิเมาส์พับเพิบมาได้เลยค่ะเต็มที่
เออ
อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของทางพี่ตูนเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเขาเขามองว่าเอ่องานแต่งงานน่ะเป็นเหมือนพิธีที่เราได้รวบรวมครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่เรารักทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรเงี้ยแล้วก็สวนสนุกเนี่ยเป็นสถานที่แบบทุกครั้งที่เราไปด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเออเป็นที่ที่มีความสุข
อืม อือหือ
อืม
เราก็เลยมองว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมงานเราแล้วก็มีความสุขไปกับเราอะไรเงี้ย
อือ
ค่ะ
ในส่วนของวันก็คือ
หือ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสถานที่ล่ะคะน้องก้อยพอจะบอกได้ยังว่าเป็นที่ไหน
ใช่ค่ะ พลาซ่าที่นี่ค่ะ
อ่
อือหื
พาซา
า
ออืม
ใช่
ก็คือเป็นพิธีจบภายในวันเดียวเลยหรือไงคะ
ใช่ค่ะจบในตอนวันเดียวจบรวบตึงทุกอย่าง
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็กลางคืนก็ปฏิบัติการมีลูกเลยไหม
เออเดี๋ยวก่อน
ผลิตเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาอยากมีแล้วไง
อันนั้นอันนั้นถาม ให้ผู้ชายเป็น เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถามพี่ตูนดีกว่า
แต่จริงๆเราพร้อมแล้วใช่ไหมพี่
พร้อมไหมคะ
อืมก็เราก็ค่อยๆเรียนรู้ เรื่องเหล่านี้อยู่อะไรเงี้ยคือมันก็แบบเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราทั้งคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม เออ
ก็มีการคุยกัน
อื
อย่างล่าสุดเพิ่งผ่านครบรอบสิบปี
ม สิบป
สิบปีไ
ปีนี้
อืม
ี
มันเป็น
ป
อืม
ปีที่ยิ่งพิเศษพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะเพราะว่าจะขยับสถานะจากแฟนไปเป็นสามีภรรยาแล้วด้วย
ยังไงบ้างอืม
โอ้ ก้อยว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มันมากขึ้นนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าโอ้มันเป็นแบบ
อืม
คือเราแค่รู้สึกว่าอุ๊ยการที่เราได้ใช้เวลากับคนคนหนึ่งมายาวนานถึงสิบปี แต่เรากลับรู้สึกว่าเอ้ยมันเพิ่งผ่านไปไม่นาน ความพิเศษมันคืออยู่ตรงนั้นมากกว่า ก็รู้สึกว่า เออมันเวลามันผ่านไปเร็วจังเลยอะไรเงี้ยแล้วลองนึกถึงว่าเราจะต้อง เราจะต้องอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไปอีกยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีข้างหน้า อันนั้นน่ะน่าตื่นเต้นว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งคอร์สเจ้าสาวที่หลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมแบบว่า
ทรหด
ทรหดมากเลย
ค่ะ คือก็อย่ารู้สึกว่าการแต่งงานมันก็เหมือนแบบเหมือนงานเหมือนมาราธอนนะมันคือมาราธอนหนึ่งอะค่ะ คือวันงานเราก็อยากจะเป็นวันที่เราพร้อมที่สุดทั้งกายและใจเราว่าเรื่องสุขภาพอะคือสำคัญที่สุด คือวันนั้นเราก็ต้องเหมือนกับต้องมีพลังค่อนข้างเยอะตั้งแต่เช้าจดเย็นเรานึกนึกภาพต้องใส่ชุดที่มันแบบอย่างเงี้ยทั้งวันนึกออกไหมคะแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนเหมือนต้อนรับทุกคน
อืม
มันมีการแบบมันมันเป็นวันที่เราอยากจะอยากจะพร้อมที่สุด
ค่ะ
เพียงแต่มาราธอนเนี่ยมันต้องวิ่ง แต่งานแต่งอาจจะไม่ต้องวิ่งแต่อาจจะเป็นแบบยืนมาราธอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยแบบก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว priority แรกสำหรับการเป็นเจ้าสาวคือสุขภาพ
อืม
ต้องแข็งแรงใช่
แล้วจะมีไปเสริมสวยอย่างอื่นไหมคะเช่นแบบเรื่องผมเรื่องผิวอะไร
มันก็ต้องมีบ้างค่ะมีบ้างใช่ แต่เราก็มีผลิตภัณฑ์ของเราที่ดูแลเราอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบ
นี่อยากนี่อยากเป็นคนชอบพูดว่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ก้อยพี่ก้อยคือข้างบนเลยก็ได้นะ